คชกุฎหรือขอช้างเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือกันในหมู่ผู้ศึกษาพระเวทที่รู้ลึกรู้จริงว่าเป็นของมงคลที่หาได้ยากยิ่งและมีอานุภาพสูงหลายประการเป็นของโภคทรัพย์จากการเป็นของงอหมายถึงการเกี่ยวเหนี่ยวรั้งไว้อีกประการหนึ่งขอก็คือขอได้เป็นคำมงคลหากนำมาไว้ที่บ้านยังเป็นของคุมอาถรรพ์ด้วยเชื่อว่ามีอานุภาพบังคับทุกสิ่งให้เป็นไปในทางที่ดีไม่ก่อกำเริบเดือดร้อนหากผู้มีวิทยาคุณอื่นจะมาลองวิชาก็มักแพ้ภัยตัวเองไปเพราะอำนาจเหล็กคชกุฎสะกดอาคมไว้ไม่ให้แสดงฤทธิ์ได้นั่นเองรวมถึงได้ผลดีในทางควบคุมคนให้อยู่ในอำนาจด้วยคชกุฎหรือขอช้างถือเป็นเครื่องรางมงคล1ใน8สิ่งมงคลของศาสนาพราหมณ์เพราะคชกุฎเป็นเทพศาสตราชนิดหนึ่งของพระพิฆเนศวรในตำราเก่าแก่กล่าวไว้ว่าคชกุฎนั้นใช้ในการควบคุมกิเลสให้อยู่ในที่ตั้งเป็นศาสตราวุธประจำตัวพระพิฆเนศวรที่สามารถทำลายอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้พ้นทางในตำราเรื่องป่าหิมพานต์เล่าว่าได้มีช้างมีฤทธิ์เดชมากชื่อเอกทันได้สร้างความเกะกะละลานให้กับเหล่ามนุษย์เทวดาพระอิศวรจึงมีรับสั่งให้พระนารายณ์ตามหาช้างเอกทันจนพบจึงให้บ่วงบาศคล้องช้างเอกทันเอาไว้แต่ก็เกิดปัญหาเพราะบริเวณที่จับช้างเอกทันเป็นทุ่งกว้างไม่สามารถหาต้นไม้ผูกช้างได้จึงปักตรีศูลลงไปในดินและเสกให้ตรีศูลกลายเป็นต้นมะตูมยักษ์และผูกช้างเอกทันกับต้นมะตูมใหญ่นั้นจนคลายความพยศแล้วได้หักกิ่งมะตูมเสกเป็นคชกุฎบังคับนำช้างเอกทันเข้าพบพระอิศวรต่อมาได้ทรงมอบคชกุฎนั้นให้กับพระพิฆเนศวรเป็นอาวุธประจำกาย